สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรม และวัฒนธรรมเพื่อนำมาปรับใช้กับ ชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง อายุ อายุ แปลว่าเวลาที่ดำรงชีวิตอยู่ เป็นพรข้อที่หนึ่งในพรสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะและพละ การมีชีวิตอยู่นานๆนับเป็นสุดยอดความปรารถนาของสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่านะครับ ถึงกับยอมสละทรัพย์สละอวัยวะ และแม้แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง บุคคลที่ต้องการจะมีอายุยืนจึงมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งพอจะแบ่งได้เป็น3พวกนะครับคือ 1. พวกบริโภคนิยม คือกลุ่มคนที่เชื่อว่าการกินดีคือการเลือกกินอาหารดีที่ทำให้มีอายุวัฒนะ เช่น อุ้งตีนหมี ดีงู หูฉลามเป็นต้น และการอยู่ดีเช่น อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ รักษาอารมณ์ให้สดชื่นอยู่เสมอ 2. พวกอนุมานนิยม คือกลุ่มคนที่เชื่อว่าการได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ให้รอดพ้นจากความตาย จะส่งผลทำให้ตนมีอายุยืน กลุ่มชนที่มีความเชื่อเช่นนี้จึงทำพิธีปล่อยนก ปล่อยปลาปล่อยเต่าบ้าง ไถ่ชีวิตโคกระบือบ้าง 3. พวกพุทธนิยม คือกลุ่มคนที่เชื่อว่า พระพุทธศาสนาสอนว่า ผู้ที่ต้องการจะมีอายุยืน จะต้องไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เพราะถ้ามนุษย์ยังฆ่ายังเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นอยู่แล้วเขาก็จะได้รับผลแห่งการกระทำเช่นนั้นเป็นเครื่องตอบแทน ตามในพุทธภาษิตว่า ยาทิสังวพเตพิชังตาทิสังละพเตพลังแปลเป็นไทยว่า หว่านพืชเช่นใดไว้ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พวกที่ต้องการจะมีอายุยืนทั้ง3กลุ่มตามที่กล่าวมา ย่อมปรากฏให้เห็นในสังคมไทยทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะ ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องที่ศาลตัดสินประหารชีวิตนักโทษค้ายาเสพติดรายใหญ่ๆ หลายรายก็พอเป็นเครื่องสนับสนุนให้เห็นแนวคิดของกลุ่มพุทธนิยมชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะการค้าขายยาเสพติดเป็นการล้างผลาญอายุผู้อื่นให้สั้นลง เมื่อกรรมตามทัน ผู้ค้าขายยาเสพติดเหล่านั้นจึงหมดโอกาสหายใจ อย่างไรก็ตาม การมีอายุยืนก็ยังไม่ใช่ผลสูงสุดที่พึงปรารถนานะครับ หากไม่มีเป้าหมายว่าจะมีอายุยืนไปเพื่ออะไร พระพุทธศาสนาสอนด้วยว่า อายุยืนนับร้อยปี แต่ถ้าไม่ทำความดีก็ไร้ค่า อายุน้อยเพียงไม่กี่วัน ทำความดีอเนกอนันต์ก็นับว่าคุ้มค่า ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับ บุคคลที่ท่านรักเพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ทั้งนี้ขอขอบคุณกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ